โมเมายากันยุงลาออกจากทหารแล้วหรอมีหลายคนถามมาเยอะมาก เห็นช่วงหลังไว้ผมยาวทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยไม่ได้ใส่ชุดทหาร
ใช่แล้วล่ะครับ คลิปนี้ผมก็ถือโอกาสเล่าให้ฟังเลยแล้วกันอาจจะยาวหน่อยนะครับพี่ เอาจริงๆชีวิตเดินมาถึงจุดเปลี่ยนครับทำให้ผมต้องมารับช่วงทำเกษตรต่อจากพ่อแม่ที่อายุมากขึ้นแล้ว
ผมเลยมาคิดดูว่าอีกไม่กี่ปีพ่อแม่เราคงไปต่อไม่ไหว สิ่งที่ท่านสร้างไว้ให้ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมต้องมาทำต่อ เอาจริง ๆ แล้วคือกลัวมากเลยนะครับ เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ออกจากราชการเพื่อมาทำการเกษตร ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปรอดไหมเพราะตัวผมเองก็ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน ต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเห็นพ่อแม่ทำแล้วมันเหนื่อยนะเราก็เลยไม่ชอบ ถึงได้หนีไปเรียนไกลๆบ้านแล้วก็ไปรับราชการอยู่ต่างจังหวัด พอเวลาผ่านไปสักพักมุมมองในการเกษตรการทำสวนทำไร่ของผมก็เปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนที่ดูลำบากหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่พอมาศึกษาดีๆครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลมากๆ
ทำสวนทำนาทำไร่ไม่ได้ลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่พ่อกับแม่ผมบอกมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเหมือนกัน จะทำอะไรให้ศึกษาเยอะๆ วันนี้ผมก็เลยพาแม่มาดูงาน ว่าอนาคตแนวทางเกษตรจะเป็นยังไง มาที่คูโบต้าฟาร์มได้เห็นอะไรหลายอย่าง
ผมนี่อย่างชอบเลยครับรถดำนาอัตโนมัติ นี่มันขนาดนี้แล้วเหรอ เราแค่ขึ้นไปนั่งเฝ้าแล้วรอเติมต้นกล้าเฉยๆ เอาจริงๆผมก็อยากได้โดรนสักตัวนะครับ เอาไปใช้เองที่สวนแล้วอาจจะรับจ้างได้ด้วย ถ้าใครอยากเป็นสุลต่านสายรถก็ต้องคันนี้นะครับ โอ้โห ผมว่าแทรกเตอร์ที่บ้านผมคันใหญ่แล้วนะเทียบกับคันนี้ โอ้โห โคตรใหญ่
ระบบจัดเต็มครับสมกับค่าตัวคันละ5ล้าน ไม่รู้ผมใช้คำนี้ได้หรือเปล่านะซุปเปอร์คาร์การเกษตร แล้วก็มีอีกหลายรุ่นหลายอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใช้งานทำอะไร
หลังจากนี้ผมคงต้องจริงจังกับเส้นทางใหม่ที่เลือกเดินแล้วครับ ก็ไม่ใช่ว่าอาชีพรับราชการไม่ดีนะครับ เพียงแต่เวลาชีวิตผมไม่สามารถทำสองอย่างได้พร้อมกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมพามาดูเครื่องจักรกลการเกษตรที่ว่าโหดๆเทพๆอีกหลายตัวเลย
เห็นสีส้มๆแบบนี้ไม่ต้องสงสัยครับคูโบต้าแน่นอน